ทางเดินสายสุดท้าย เมื่อเพื่อนตายแล้วมาบอกลา เผยภาพการเดินทางสู่ปรโลกที่น่าสะพรึง หนุ่ม ตั้ม มึงรู้ไหมตอนที่สัปเหร่อจุดไฟเผาไอ้เอกเมื่อกี้เนี่ย กูเห็นมันนะ ตั้ม เฮ้ย มึงอย่าพูดให้กูหลอนดิ มันไปดีแล้วไม่ใช่เหรอวะ หนุ่ม ตอนแรกมันยังไม่ไป มันยืนงงอยู่หน้าเตาเผา มันยังไม่เชื่อว่าร่างที่นอนอยู่ในโลงนั่นคือตัวมันเอง จนกระทั่งไฟเริ่มลุกท่วมโลง ร่างกายมันเริ่มไหม้ นั่นแหละ สายใยเส้นสุดท้ายมันถึงขาดผึง หนุ่ม พอมันรู้ตัวว่าตายแล้วจริง ๆ มันหันมามองกู ร่างมันที่เคยชัดเจนเริ่มโปร่งแสง มันถามกูด้วยจิตว่า กูต้องไปแล้วใช่ไหม แล้วกูต้องไปทางไหน ทันใดนั้น ภาพรอบตัวมันเปลี่ยนไปตั้ม วัดที่เรานั่งอยู่หายไป กลายเป็นถนนลูกรังสีแดง ทอดยาวสุดลูกหูลูกตา สองข้างทางไม่มีบ้านคน มีแต่ป่ารกทึบที่ต้นไม้ทุกต้นแห้งตาย ใบไม้เป็นสีดำ และหมอกควันสีเทาปกคลุมไปทั่ว ไอเอกมันกลัวมาก มันบอกกูว่า หนุ่ม คนเยอะมาก เขาเดินไปทางเดียวกันหมดเลย บนถนนเส้นนั้น มีวิญญาณนับล้านดวง เดินก้มหน้าก้มตาเดินไปข้างหน้าอย่างเดียว ไม่มีใครคุยกัน ไม่มีใครหยุดเดิน เสียงฝีเท้าลากไปกับพื้นดินแดงดังครืด ครืด ก้องไปหมด ไอเอกมันพยายามจะเดินย้อนกลับมาหามึงกับแม่มันที่ร้องไห้อยู่หน้าเมรุ แต่มันทำไม่ได้ ทุกครั้งที่มันจะหยุดเดิน พื้นดินตรงนั้นจะกลายเป็นโคลนดูด มือปริศนาสีดำนับร้อยจะผุดขึ้นมาจากดิน ดึงขามันไว้ กูเลยส่งกระแสจิตบอกมันว่า เอก มึงห้ามหยุด ห้ามหันหลังกลับ เดินไปข้างหน้าอย่างเดียว ถ้ามึงหยุด มึงจะกลายเป็นสัมภเวสีเฝ้าถนนเส้นนี้ตลอดไป มันร้องไห้ น้ำตามันไหลออกมาเป็นเลือด มันชี้ให้กูดูข้างทาง ตามมึงเอ้ย ตามต้นไม้แห้งๆสองข้างทางนั้น มีวิญญาณคนตายที่จิตไม่แข็ง หรือห่วงโลกเกาะอยู่เต็มไปหมด ตัวพวกมันยืดยาวพันไปกับกิ่งไม้ ปากกรีดร้องโหยหวนว่า หิวน้ำ ร้อน กลับบ้าน คอยยื่นมือมาดึงคนใหม่ๆ ให้ลงไปอยู่เป็นเพื่อน ไอเอกมันกัดฟันเดินฝ่าดงผีพวกนั้นไป มันหันมามองกูเป็นครั้งสุดท้าย หน้ามันเศร้ามาก มันฝากบอกมึงว่า ขอบใจที่มาส่ง กูไปก่อนนะ ทางนี้มันไกลและเงียบมาก กูคงไม่ได้กลับมาแล้ว แล้วร่างมันก็ค่อยๆเดินหายเข้าไปในหมอกสีเทานั้น ปะปนไปกับฝูงชนวิญญาณ ไปสู่โลกที่พวกเรายังไปไม่ถึง หนุ่ม มึงทำบุญให้มันเยอะๆนะ การเดินทางครั้งนี้มันยาวนาน และมันไม่มีจุดแวะพัก สิ่งเดียวที่มันพกติดตัวไปได้ คือเสบียงบุญที่เราส่งไปให้นี่แหละ ขอบคุณที่คุณยังอยู่ฟังมาจนถึงตรงนี้ ถ้าคุณยังอยากรู้ว่าเรื่องถัดไปจะเป็นอะไร พิมพ์คำว่า ฟังต่อไว้ในคอมเมนต์ ผมจะกลับมาเล่าให้คุณฟังแน่นอน ฝากกดติดตามไว้ แล้วเจอกันในคลิปต่อไป